มาเอาเลยครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเข้าสู่ช่อง FBSPhrae Forex นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมโค้ชไมค์เช่นเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์กราฟเช้านะครับผม ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงพอดีนะครับ ทองคำเพิ่งจะปิดแท่ง เอช โฟร์ เลยนะครับ แท่งนี้นะฮะ บอกว่าขึ้นมาแรงจัดๆเลยนะครับ เมื่อวานก็ทะลุ หนึ่งแปดศูนย์เก้า มาแบบเต็มแท่งเลย แล้วก็ขึ้นทั้งวันเลยนะครับ แบบว่าไม่มี limit นะครับ ไม่มีย่อเลย โหดมากๆนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลุ้นกันนะครับว่าแนวต้าน หนึ่งแปดสามหนึ่ง เนี่ยจะสามารถย่อลงมาแล้วก็ลงมา test แถวๆโซนบริเวณแนวรับไหนบ้างนะครับผม โอเคครับ ทองจะย่อไหมครับ เอ่อ สำหรับทองโค้ชมองว่าน่าจะย่อได้ ย่อได้อยู่พอสมควรนะครับ เนี่ย อย่างถ้าดูใน time frame เอช หนึ่ง เอช หนึ่ง นี่มี มีแท่งสะสม buy มานะครับ ก็อาจจะย่อลงมาเคลียร์สัก หนึ่งแปดสองสอง อะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อ เมื่อคืนเนี่ยโค้ชให้ Signal Sell ไป หนึ่งแปดสองสี่ ถึงประมาณ หนึ่งแปดสามสอง ใช่ไหม เป๊ะๆเลยนะครับ ก็ถ้า ถ้าใครที่เข้ามาตาม ตามกันมาเมื่อวานนะครับ ก็ทยอย ทยอยเข้ามาตั้งแต่ หนึ่งแปดสองสี่ ถึง หนึ่งแปดสามสอง เนี่ยประมาณ แปดร้อย กว่าจุดนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะปิ่มปิ่มและปิ่มปิ่มฟ้าฟ้าแดงแดงฟ้าฟ้าแดงแดงทุนเฉลี่ยแล้วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอ รอดูครับว่าแท่งนี้จะไปทางไหนต่อนะครับ แต่ก็ใน เอช โฟร์ ก็เริ่ม เริ่มแบบมีแท่งกลับตัวมานิดๆแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง พี่เปรมบอกว่ามีคนฝากถาม จี ยู จะลงไหมครับ <laughs> ทำไมต้องมีคนฝากถามด้วยล่ะ <laughs> โอเคครับผม สำหรับ จี ยู เนี่ยขึ้นมา test โซนแนวต้านนะครับ ที่อยากได้เลยเมื่อวานก็คือ หนึ่งจุดสามเก้าสี่ร้อย เอ้ย หนึ่งจุดสามเก้าห้าร้อย ถึง หนึ่งจุดสามเก้าแปดร้อย นะครับ แล้วก็นี่เลยมีรอบย่อลงมาเลย อ่ะ ที่เราวิเคราะห์กันไว้เมื่อวาน ถ้าใครที่รอ sell ชุดใหม่ใช่ไหม ชุดนี้คือกำไรแล้วนะ ถ้าใครที่เข้ามาก็ปิดก่อนก็ได้นะครับ จะได้แบบลด ลดจะได้แบบเบาๆไม่หนักมาก สวัสดีพี่ออฟด้วยนะครับ ลงมาได้มากกว่า หนึ่งแปดสองสอง ไหมคะ พี่โดนลากมาไกลมากๆเลย อ๋อ หนึ่งแปดสองสอง นี่เป็น เป็นแนว แนวแรกนะครับ แนวแรกนะครับพี่ ถ้าราคายังหลุด หลุด หนึ่งแปดสองสอง ตรงนี้ลงมาได้เนี่ย ก็จะมาแถวๆ หนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ นะครับ อ่ะ แถวโซนเนี่ย เดี๋ยวค่อยไป ไปดูกันอีกทีนึง เดี๋ยววัดฟิโบตีกรอบเทรนกันใหม่นะครับผม แต่คิดว่าน่าจะย่อได้บ้างอ่ะ อย่างน้อยแท่ง day นี่ก็จะมาสัก หนึ่งแปดหนึ่งหก หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด เนี่ย สักครึ่งแท่ง day อ่ะนะครับ มีโอกาสเป็นไปได้อยู่ เพราะว่าแท่ง day เมื่อวานนี้แบบ โอ้โห มาเต็มจัดๆเลยนะครับ แบบบั้งไฟพุ่งเลย สองพันหกร้อย จุด โหดมากๆนะครับ แบบว่าพุ่งแบบไม่มีไม่มีแรงย่อมาเลยนะครับ เอช หนึ่ง นี่แบบพุ่งอย่างเดียวพุ่งอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้าใครที่ติด sell มาแล้ว hedge hedge จังหวะนี้มาเนี่ยก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ติด sell ชุดนี้แล้วไม่ได้ hedge อ่ะจุดนั้นแหละครับน่ากลัวอันตรายมาก ถ้าใครไม่ได้ hedge มานี่ สองพัน จุดเลยนะที่ที่รับไป <laughs> นะครับ ถือว่าโหดพอสมควรอ่ะโอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ โค้ชฝากกดไลค์แล้วก็ถ้าเป็นไปได้กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดนะครับ วิเคราะห์กราฟเช้าด้วยกันวันนี้เนาะมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มคู่แรกกันเลยดีกว่านะครับ คู่แรก อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ก่อนเลยนะครับสำหรับคู่นี้ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ยังยังอยู่ในโซนแนวต้านนะครับที่น่าจะประมาณ หกสิบจุดแปด ไหมชุดนี้ดูดูชุดนี้ก่อน ไม่ถึงนะไม่ถึง ยังไม่ถึง หกสิบจุดแปด เพิ่ง อี ยู เนี่ยเพิ่งย่อขึ้นมาเลยนะครับ ตอนนี้คือ target ต่อไปเนี่ยจะไปที่ สามสิบแปดจุดสอง นะครับผม ซึ่งราคาเนี่ยผมให้แนวต้านไว้ สอง แนวก่อนนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งจุดหนึ่งเก้าสี่ร้อย นะครับ แนวต้านโซนนี้ ถ้าราคามาถึงก็น่าจะมีรอบย่อได้บ้างนะสำหรับวันนี้ อีกประมาณแค่ สามร้อย ถึง ห้าร้อย หกร้อย จุดแค่นั้นเองนะครับ ถ้าขึ้นมา test ตรงนี้ปุ๊บ sell สั้นๆได้ครับ คุณผู้ชมน่าจะมีรอบย่อสัก สี่ห้าร้อย จุดเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นแนวต้าน สามสิบแปดจุดสอง ด้วยนะครับของชุดนี้และมีขึ้นมาเคลียร์ volume สะสม sell ของ Time Frame Day ตรงนี้และเป็นแนวต้าน Day ด้วยนะครับส่วนนี้ก็น่าสนใจ แต่ถ้าทะลุขึ้นไปอีกทีนึงนะครับ ก็มีโอกาสทะลุแนวไส้ไส้ตรงนี้ขึ้นไปเลยนะ ไปเจอกันอีกทีประมาณ หนึ่งจุดสองศูนย์หนึ่งร้อย นะครับ สามแนวต้านวันนี้ให้ให้ไว้เป็นแนวเดิมก่อนนะครับ แนวเดิมที่ให้ไว้ตอนนู่นเลย ส่วนแนวรับนะครับ แนวรับเดี๋ยวต้องขยับแนวรับขึ้นมานะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยราคาขึ้นมาสร้างไฮใหม่ละฟึบอ่าขอ ห้าสิบจุดศูนย์ นะครับ ต่ำกว่า ห้าสิบจุดศูนย์ หกสิบเอ็ดจุดแปด อะไรแบบนี้นะครับ น่า น่าสนใจ น่าบายอยู่เหมือนกัน อีกประมาณ ห้าร้อย กว่าจุดนะครับ โอเคครับผม แนวรับโค้ดให้ไว้ หนึ่งจุดหนึ่งแปดสองห้าศูนย์ แล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่งแปด แล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดแปดร้อย นะครับ ให้ไว้ สาม แนวด้านล่าง ถ้าราคาลงมาเนี่ย เดี๋ยวอาจจะหาจังหวะบายสั้นๆได้นะครับ ภาพรวมวันนี้ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สามสิบ นะครับ ก็เป็นวันที่ปิดแท่งมันด้วยนะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันดีๆเลยนะครับ ว่าวันนี้จะปิดแท่งมันอะไรกันยังไงบ้างนะ น่าจะแบบฟึบฟับฟึบฟับพอสมควรเลย <laughs> นะครับ ก็รอรอดูราคากันต่อครับผม อ่ะแต่คิดว่าน่าจะแรงแรงพอสมควรแหละนะครับ ไม่รู้ว่าจะ พุ่งกลับขึ้นมาเต็มหลอดหรือว่าดีไม่ดีอาจจะสุขหันษาพาเทลงไปที่เดิมอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ดูทรง ยู เอส ดอลลาร์แล้วน่าจะแบบ ย่อย่อได้อีกอะครับดอลลาร์เนาะ เพราะงั้น อี ยู เนี่ย ภาพรวมใหญ่ๆเลยนะ ถ้าราคา rebound กลับขึ้นมาแล้วยืนบน หนึ่งจุดหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ได้เนี่ย ก็จะมา test แถวๆโซนกรอบด้านบนตรงนี้นะครับ อีกนิดนึง หนึ่งจุดสองศูนย์เจ็ดร้อย ถึงนี่เลย หนึ่งจุดสองหนึ่ง สองหนึ่งห้าแปดศูนย์ นะครับ แถวโซนนี้ ถ้าจริงๆแล้วเนี่ย โซนพวกเนี้ย ถ้าใครที่แบบยังยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์อะไรเงี้ยครับ นั่งทับมือไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวรอไปที่แบบสูงๆเลยนะครับ รอขึ้นไปสัก หนึ่งจุดสองหนึ่ง อะไรตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวหาจังหวะ sell รัวๆนะครับ sell แบบ sell ยับยับ <laughs> แล้วค่อยว่ากันนะครับ ค่อยว่ากัน โอเค ก็ลองปรับใช้ตามแผนของแต่ละท่านได้เลยนะครับ แต่มองว่าวันนี้น่าจะเนี่ย sideway แถวโซนนี้อยู่ พันจุดในกรอบเนี้ยเล่นได้นะครับ ตามแนวรับแนวต้านเลย พี่อ๊อฟบอกงูพิษมากทองคำ <laughs> ใช่ครับ เมื่อวานทองคำไม่น่ารักเลยนะฮะ ทองคำเป็นงูพิษ <laughs> สวัสดีคุณกัลยาด้วยนะครับ ตอนนี้ sell ได้ไหมครับ ทองจะย่อมาถึงจุด ที พี ไหนคะ เดี๋ยวทองคำเดี๋ยวรอดูคู่ที่สามนะครับ เดี๋ยวโค้ชจะวิเคราะห์ให้นะครับ เอ่อ สวัสดีพี่ชัญพัฒน์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม พี่ชัญพัฒน์ก็เหมือนเหมือนจะติดติดทองคำเหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูแผนกันแนวแนวรับแนวต้านวันนี้เนาะ โอเค คู่ อี ยู ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูคู่ที่สองครับ จี บี พี ยู เอส ดี โอเคครับผม สำหรับคู่ จี บี พี ยู เอส ดี เนี่ย ที่เมื่อวานนะครับ ขึ้นมา test สามแนวต้านนี้ก็คือเป็นโซน หกสิบจุดแปด นะครับ โซนหกสิบ โซน หกสิบจุดแปด แถวแนวแนวต้านนี้เลย นี่ หนึ่ง หนึ่งจุดสามเก้าเก้าร้อย นะครับ จริงๆเป็นโซนที่ค่อนข้างสวยเลยแหละนะครับ แล้วก็มีรอบที่ย่อลงมาเลย วันนี้มองว่า จี ยู เนี่ย น่าจะมีโอกาสย่อลงมาได้ ประมาณนี้ก่อน เพราะว่า เพราะว่า test test หกสิบจุดแปด แล้วนะครับ อย่างน้อยก็น่าจะมาสัก ห้าสิบจุดศูนย์ ตรงนี้ แล้วก็ ยี่สิบสามจุดหก และ สามสิบแปดจุดสอง ก็คือโซนเดิม โอเค ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ หาทางแก้ไม้ทองก่อนนะคะ margin ไม่พอแน่ๆ สู้ๆครับสู้ๆแต่ดูจาก balance แล้วน่าจะพอพออยู่ครับ พออยู่ครับพี่ชัยพัฒน์ได้อยู่ได้อยู่เพราะว่าติดติดไปประมาณ ยี่สิบ เกือบเกือบยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ คุณ ยุบลรัตน์นะครับ อี ยู จะย่อไหมคะ อี ยู โค้ชยังมองว่าน่าจะไปได้อีกนิดนึงนะครับ น่าจะไปได้อีกนิดนึง แถวแถว หนึ่งจุดหนึ่งเก้า หนึ่งร้อย เนี่ย น่าจะย่อย่อได้ค่อนข้างแรงนะครับ แต่ถ้ารอบนี้ย่อลงมาก็เดี๋ยวน่าจะแถวแถว หนึ่งจุดหนึ่งแปดสามร้อย ครับ น่าถึงอยู่ นะครับ จี ยู ก็ติดนะคะ <laughs> ติดติดหลายคู่เลย โอเคครับผม หลายๆคนนี่น่าจะแบบชาวสวนกันมาเต็มเลยใช่ไหม ขึ้นมา sell ขึ้นมา sell ขึ้นมา sell อย่างเดียวอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู จี ยู ก่อน จี ยู ตอนนี้คือขึ้นมา test หกสิบจุดแปด แล้วนะครับ ถือว่าเป็นแนวต้านในรอบรอบใหญ่นะครับ เป็นกรอบใหญ่ที่ค่อนข้างสำคัญเหมือนกัน แล้วก็ time frame เอช โฟร์ นะครับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบจุดศูนย์ แล้ว แล้วก็มี high ใหม่ด้วยนะครับผม มี high ใหม่ด้วยและ เอช หนึ่ง เอช หนึ่ง เริ่มเกิด Divergence นะครับ คุณผู้ชมครับ นี่เลย มี high ใหม่ที่สูงขึ้นและยังไม่มี เขาเรียกว่าไง แต่ว่ามี high ใหม่ที่สูงขึ้นแต่ใน ตัวของ อาร์ เอส ไอ นะครับ อยู่ที่ high เท่าเดิมนะครับ เพราะงั้นโค้ชมองว่าน่าจะมีรอบที่แบบย่อแรงๆได้บ้างนะ วันนี้ จี ยู เนี่ยมีโอกาสลงมา test ที่ หนึ่งจุดสามเก้า หนึ่งร้อย หนึ่งจุดสามเก้า เอ้ย หนึ่งจุดสามแปด แปดร้อย แล้วก็ หนึ่งจุดสามแปด ห้าร้อย นะครับ สามแนวนี้น่าจะถึงอยู่วันนี้นะ โอเค แถวโซนเดิมอะโซนที่แบบเป็นติ่งติ่งที่ตอนประกาศอัตราดอกเบี้ยนะครับ น่าจะลงมาเคลียร์ได้อยู่ถ้าลงนะครับ ส่วนแท่ง day นะครับ แท่ง day นี่ก็เป็นแท่งเขียวเต็มแท่งเลย แต่ว่าต้องรอดูแท่งนี้ว่าจะกดตัวลงมาแล้วปิดแท่งกับตัวได้หรือเปล่านะครับ แท่ง week แท่ง month วันนี้ปิดแท่ง month ด้วยนะครับคุณผู้ชม แต่ว่ามันมันที่แล้วเนี่ย เดือนที่แล้วนะครับ แท่ง month ของเดือนที่แล้วก็ปิดเป็นแท่งสีแดงนะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะปิดเป็นแท่งสีแดงอีกทีหรือเปล่า ถ้าปิดเป็นแท่งสีแดงอีกทีนี่คือ โอ้โห สุขหรรษาเลยนะครับวันนี้ แล้วก็เดือนต่อไปหรือว่าอาทิตย์ต่อไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นมาแล้วก็อาจจะไหลลงมาต่อแถวแถวโซนบริเวณ หนึ่งจุดสามสอง อะไรอย่างนี้เลยนะครับ ถ้ากดตัวแรงๆเนี่ยทุกคนก็อย่าอย่าพยายามอย่าอย่าไปติด buy กันละครับ หลายๆคนแบบขึ้นมาแรงๆนี่ชอบติด sell กันนะแล้วก็กดแรงๆนี่ชอบติด buy กันนะครับ ถ้ามันหลุดหลุดแนวต้านมาจริงๆหรือว่าหลุดแนวรับจริงๆนะครับ hedge ไว้ก่อนนะครับ hedge ได้ hedge ก่อน อย่างเมื่อวานโค้ชก็ติด sell มาเหมือนกันแถวชุดเนี้ยยังไม่ได้ออกเลย <laughs> นะครับ แต่วันราคาก็ breakout นะครับ แนวต้านสำคัญตรงนี้มาเนาะโค้ชก็ hedge ไว้เลยนะครับ hedge ไว้แต่ว่าไม่เต็มจำนวนนะ hedge ไว้ประมาณ สาม ส่วนของ lot sell ตอนนี้ก็ยังประคองประคองพอร์ตไว้อยู่นะครับ แต่ลบไม่เยอะมากนะครับ ลบประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ นี่แหละนะครับ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ สำหรับ จี ยู โค้ชยังมองว่าน่าจะย่อได้บ้างนะครับ แต่ถ้าราคายังขึ้นไปต่อเนี่ย แนวต้านต่อไปจะ อยู่ที่ วันนี้ถ้าขึ้นไปต่อนะ ขอสูงกว่านี้แล้วกัน เจ็ดสิบแปด เลยผมก็ว่ามันมันน่าจะ ไม่น่าถึง โอเค เดี๋ยวขออนุญาตใช้เป็นกรอบนี้ก่อน extension อยู่ที่เท่าไหร่ โอ้โห ไกลไกลมาก ไกลมาก นู่นเลยนะครับ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง เลย ถ้าราคาจะขึ้นมาแรงๆอีกทีนะ แต่มองว่าถ้าจะขึ้นไป หนึ่งจุดสี่หนึ่ง เนี่ย ต้องย่อมา test แถวๆ หนึ่งจุดสามเก้า หรือว่า หนึ่งจุดสามแปด สามร้อย ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะขึ้นได้แรงๆ อ่ะ ถ้าขึ้น ถ้าขึ้นไปแบบเนี้ย คือมัน มัน panic เกินไป panic เกินไปนะครับ อาจจะขึ้นได้ไม่มาก แล้วก็เตรียมทุบ ทุบลงยาวๆนะวันนี้ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวก็ลองติดตามราคากันดูฮะ ต่อไปครับ เราไปดูคู่ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี อ่า ทองคำนะครับ ไฮไลท์ของวันนี้เลย หลายๆคนน่าจะติด sell กันนะ เพราะว่าเมื่อวานนี้แบบ ขึ้นโหดเหมือนโกรธใครมา <laughs> ขึ้นไม่หยุดเลยนะครับ แบบขี่พายุทะลุฟ้าขึ้นมาเลย เป็นฟงหวินเลยนะ ทองคำเมื่อวาน โอเค โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูแนวรับแนวต้านกันนะครับ สำหรับราคาทองคำตอนนี้นะครับ test แนวต้านเดิมนะครับ ที่ระดับ หนึ่งแปดสามหนึ่ง นะฮะ แล้วก็มี รอบย่อมาเลยนะครับ รอบย่อมา สี่ร้อย กว่าจุดละ เมื่อวานที่โค้ดให้ไว้ โค้ดให้ sell ตั้งแต่แนวต้าน หนึ่งแปดสองสี่ ใช่ไหมนะครับ ตามที่วิเคราะห์กราฟเช้าเมื่อวานที่เรานี่กัน หนึ่งแปดสองสี่ เด้งขึ้นมา หนึ่งแปดสามหนึ่ง นะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดทยอยสะสม sell อยู่ แล้วก็ target เนี่ย target น่าจะ อยู่ประมาณนี้ หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด นะ เดี๋ยวเราไปลองไปดู Fibo อีกทีนึง อ่ะ หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด ครับ เป็น target แรกเนาะ ที่แนวรับ สามสิบแปดจุดสอง นะครับ ของ Fibonacci ชุดนี้ แล้วก็ ห้าสิบจุดศูนย์ นะครับ ที่ หนึ่งแปดหนึ่งสอง และ หนึ่งแปดศูนย์แปด นะครับ ที่ หกสิบจุดแปด โอเค โค้ดให้ไว้ สาม แนวก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ ถ้าราคาย่อมาเนี่ย โซนเนี้ย หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งสอง หนึ่งแปดศูนย์เจ็ด เนี่ย น่าจะลงมา มาถึงอยู่อะนะครับ เพราะว่ามีโซนสะสม buy นะครับ ใน เอช หนึ่ง จริงๆ ถ้าลงมา test เลยนะ หนึ่งแปดสองหนึ่ง เนี่ย หนึ่งแปดสองสอง เนี่ย ถึงก่อนเลยโซนแรกนะครับ ถ้าใครที่ฟ้าละ เคลียร์ไปก่อน เคลียร์ไปก่อน สบายใจนะครับ ถ้าใครที่เริ่มฟ้านะ เคลียร์ออเดอร์ไปก่อนได้ แล้วก็ถ้าราคาเด้งขึ้นมาอีกรอบหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวไปหาทุนทุน sell ใหม่นะครับ ที่ ที่ดีกว่าเดิมนะครับ แต่ถ้าราคาหลุด หนึ่งแปดสองหนึ่ง มาเนี่ย ก็ไม่เป็นไรครับ แล้วใครที่ยังติดอยู่แถวแถวโซน เอเวอเรสต์ อยู่ประมาณ หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งหก เนี่ย ถ้าลงมา test หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด อีกรอบนึงอาจจะเก็บ เก็บไปก่อนก็ได้นะครับ แบบปิดไปก่อนน่ะ แล้วถ้าเด้งขึ้นมาเดี๋ยวค่อยเปิด sell อีกรอบนึงนะครับ ถ้าเด้ง ถ้าราคาทุบลงมาแรงๆนะครับ เป็นการเคลียร์ volume สะสม buy เนี่ย จะมีแท่งที่แบบเด้งสวนขึ้นไปเลยนะ โอเค เพื่อ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียรอบนะครับ เก็บก่อนเก็บก่อน พี่ชัยพัฒน์บอกเกลียดทอง ใจเย็นครับใจเย็นนะ ยื่นแขนยาวยังกับแม่นาคจะเก็บมะนาว <laughs> ใช่ครับแบบขึ้นยื่นขึ้นไปบนฟ้าด้วยนะ แบบยาวแบบไม่มีที่สิ้นไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับ sell ใหม่ sell ใหม่โอเคครับผม cut ดีกว่าไหมเอ่อตอนนี้ยังยังถือได้อยู่นะครับ ถ้าใครที่เปิด sell หนึ่งแปดหนึ่งห้าแล้วก็ได้ hedge hedge มาประมาณหนึ่งแปดหนึ่งแปดนะครับเมื่อวาน ถ้าใคร hedge หนึ่งแปดหนึ่งแปด หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดมาเนี่ยอาจจะรอก่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าราคายังพุ่งขึ้นไปต่อวันนี้แนวต้านต่อไปจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่อ่ะไปดูกันครับ แนวต้านนี้จะใช้ไม่ได้แล้วนะหนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งแปดสามหนึ่งกับหนึ่งแปดสามสองสี่จะต้องถูกออกก่อนนะครับผม แล้วก็ถ้าราคายังพุ่งขึ้นไปอีกอีก high หนึ่งนะครับ อีก high หนึ่งเนี่ยจะไปที่หนึ่งแปดสี่สองนะครับ ของชุดนี้จะอยู่ประมาณหนึ่งแปดห้าสองเลยนะอ่ะเดี๋ยวลอง extension ชุดนี้นิดนึงครับ โอเคครับ จุด D นี่ไปที่หนึ่งแปดหกศูนย์นะครับสามโซนนี้จะเป็นโซนชุดแนวต้านสำคัญนะครับ โซนแนวต้านสำคัญของของทองคำชุดนี้นะ อันนี้เป็นจุด A จุด B นะครับ แล้วก็อันนี้คือจบจุด C นะครับ เด้งขึ้นไปที่จุด D เนี่ย จุด D น่าจะไปจบที่ประมาณเนี้ยสามโซนเนี้ยนะครับ สักโซนหนึ่งอะนะครับ น่าน่าจะจบแล้วก็แบบมีรอบย่อแรงๆ สัก สามสี่ พันจุดเหมือนกันนะฮะหนึ่งแปดสี่สองนะครับ sell มาหนึ่งแปดห้าสองหรือหนึ่งแปดสี่สองสำหรับวันนี้เต็มที่เลยนะ ถ้าถ้าขึ้นมาต่อเนี่ยโค้ชมองว่าประมาณหนึ่งแปดสี่สองนะครับ น่าจะถึงอ่ะประมาณพัน พันสี่ร้อย พันสี่ร้อยจุดอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ขึ้นนะครับ ถ้าไม่ขึ้นแล้วทุบลงมาเลยเนี่ยก็ก็ดีนะครับ ก็เก็บเข้าพอร์ตก่อน นะฮะก็จะกลายเป็นทองคำสวยน่ารักเหมือนเดิม แต่ถ้าพุ่งขึ้นไปอีกนะครับ แนวต้านต่อไปขอวันนี้ขอสูงกว่าหนึ่งแปดสี่สองละกันนะครับ เพราะว่าแท่ง day เมื่อวานเนี่ยมาเต็มมากๆนะครับ แท่ง day เมื่อวานมาเต็มมาก แต่ยังติดแนวต้านหนึ่งแปดสามสามสองอยู่นะครับ ยังไม่ทะลุไปไปเต็มแท่งนะครับ โอเค ประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้แต่ในโซน เอช หนึ่ง อ่ะยังมีสะสม buy มาอยู่นะ เนี่ยชุดเนี้ยถ้าจะขึ้นไปจริงๆเนี่ยอย่างน้อยต้องลงมาเคลียร์สักหนึ่งแปดสองหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที แต่ภาพรวมภาพรวมของชุดนี้นะครับ จุด D จบประมาณหนึ่งแปด หนึ่งแปดห้าศูนย์ถึงหนึ่งแปดหกศูนย์คุณมองประมาณนี้นะ โอเคนะครับ ก็ลองดูราคาตลาดบ่ายกับตลาดเย็นอีกทีนึงนะครับสำหรับราคาทองคำตอนนี้ โค้ชมองว่าน่าจะย่อก่อนนะครับ วันนี้นะ น่าจะย่อก่อนอะถ้าจะขึ้นไปต่อไม่อาจจะขึ้นไปต่อได้ไม่มากเต็มที่เต็มที่เลยนะ วันนี้ขอสักหนึ่งแปดสี่ หนึ่งแปดสี่หนึ่ง หนึ่งแปดสี่สองเนี่ยนะครับ ประมาณเนี้ยน่าจะเป็นจุด sell ที่ค่อนข้างสวยรอบใหม่นะ โอเค อ่ะสำหรับราคาทองคำก็มานี้นะครับ ลองเอาไปปรับใช้แล้วก็วางแผนตามกลยุทธ์ของแต่ละท่านได้เลยสำหรับใครที่ติด sell อยู่นะครับ โค้ชเป็นกำลังใจให้นะครับผมขอให้วันนี้ลงมาเยอะๆเลยนะนะครับ แล้วก็จะได้ออกออก sell กันแล้วก็กำไรกันทุกท่านนะครับ โอเคครับ ก็สวัสดีท่านใหม่ด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วโค้ชฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดวิเคราะห์กราฟเช้านะครับ วันนี้ มาต่อไปเราไปดู ยู เจ นะครับ ยู เจ เป็นไงบ้าง สำหรับ ยู เจ ตอนนี้ลงมา test แนวรับนะครับ หนึ่งศูนย์เก้าจุดสามแปดศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เก้าจุดสองศูนย์ แล้วก็ หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ สามโซนนี้ จริงๆ ยู เจ เนี่ย โซนพวกเนี้ยน่า buy น่า buy พอสมควรเลยนะ น่า buy พอสมควรเลยเพราะว่าเป็นจุดที่ เอช โฟร์ เห็นไหมครับ breakout กรอบนี้ไปปึ้งเต็มแรงและทุบลงมานะครับ ทุบลงมาเคลียร์ volume ตรงนี้เนาะ ถ้าราคาดีดกลับไปเลยอีกทีหนึ่งอ่ะ จุดนี้จะกลายเป็น double bottom นะครับ แล้วก็เตรียม new high ใหม่อีกรอบหนึ่งอ่ะยังใช้แผนเดิมอยู่ ถ้าใครที่พอร์ตว่างอ่ะ คู่ ยู เจ นี่ก็น่าสะสม buy เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ Target เนี่ย Target รอบนี้มองที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดศูนย์แปดเจ็ด นะครับ แนวต้านด้านบนเลย โอเคครับผม ต่อไปครับ ไปดูคู่ เอ ยู ดี ยู เอส ดี ครับ สำหรับ เอ ยู ดี ยู เอส ดี ตอนนี้ยังคงพักตัว sideway อยู่ในบริเวณกรอบเทรนด้านบนเลยเนี่ย แบบว่าพักตัวได้แบบจุดที่ค่อนข้างแบบสุ่มเสี่ยงต่อการลากมากๆเลยนะครับ <laughs> สามารถไปได้ทั้งขึ้นและลงได้พอๆกันเลยนะสำหรับจุดนี้ของ เอ ยู ดี เอ่อภาพรวมนะครับกรอบกรอบเทรนเนี่ยยังคงเป็นเทรนขาลงนะครับ แล้วก็ใน Time Frame เอช โฟร์ นะครับ เส้น Moving Average เนี่ยเหมือนจะเริ่มตัดกันขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่ายังไม่มี High ที่สูงกว่า High เดิมตรงนี้หนึ่งยังไม่มี High ที่สูงสูงกว่า High ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็เป็นยังเป็น sideway อยู่อะแต่ถ้าวันนี้ยืนกลับขึ้นมาได้แบบเต็มแท่งเลยนะนะครับ น่าจะไปเจอกัน ศูนย์จุดเจ็ดสี่ห้าศูนย์ ศูนย์จุดเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์ อะไรแบบนี้เลยนะครับ แต่กรณีหนึ่งถ้าราคาหลุดลงมานะครับ หลุดลงมาแล้วเทลงมาแล้วยืน เขาเรียกว่าไง หลุดหลุดแนวรับแล้วมาแถวแถวราคา ศูนย์จุดเจ็ดสามหกแปดศูนย์ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะเตรียมเทยาวๆนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์สุดท้ายของเดือนด้วยนะ แล้วก็ปิดแท่ง week ปิดแท่งเดือน ปิดแท่งปิดทุกอย่างเลยนะครับ <laughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวก็รอรอดูกันนะครับ ว่าจะไปทางไหนนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเหวี่ยงแรงพอสมควรนะวันนี้ ต่อไปครับ อี เอ นะครับ อี เอ อี เอ ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ ยังไม่มี low ที่ต่ำลงเลยนะครับ แม้กระทั่ง เอช โฟร์ นะครับ เอช โฟร์ ยังเป็นยก high ยก low ยก high ยก low ขึ้นมานิดๆเลย เนื่องจากสกุลเงิน เอ ยู ดี เนี่ยอ่อนค่าด้วยเนาะ แล้วก็ อี ยู อาร์ แข็งค่านะครับ เลยทำให้คู่นี้ก็ค่อยๆซึมขึ้น ซึมขึ้นไปเรื่อยๆนะ วันนี้ target แนวเดิมนะครับ หนึ่งจุดสองหกสามศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสองหกเจ็ดศูนย์ นะครับ เป็นแนวที่น่า sell เหมือนเดิม โอเค ประมาณนี้ฮะ ต่อไปครับ ยู แคท อ่า ยู แคท จริงๆเข้ามาโซนไม้ sell เราเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ breakout นะครับ breakout กรอบตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้ว หนึ่งจุดสองห้าหนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ทุบลงมาแบบเต็มแท่งมากๆเลย ตอนนี้ลงมา test แนวรับที่ หนึ่งจุดสองสี่สองห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดสองสามเก้าร้อย จริงๆโซนนี้ โซนนี้มี มี มี อาจจะมีรอบแบบเด้งขึ้นแรงๆได้เหมือนกันนะครับ หนึ่งจุดสองห้า ถึง หนึ่งจุดสองห้าสามห้าศูนย์ นะครับ โซนนี้เป็นโซนปิดกำไรไม้ buy เนาะ ถ้าใครที่เปิด buy มาเมื่อวานนะครับ เดี๋ยววันนี้ถ้าราคายังกดตัวลงไปอีกนะครับ เดี๋ยวไปรอเปิดเพิ่มที่ หนึ่งจุดสองสี่สองร้อย ถึง หนึ่งจุดสองสามเก้าร้อย โซนนี้ยังน่าสนใจอยู่ แล้วใน เอช โฟร์ เอช หนึ่ง เนี่ย เห็นไหม เอช หนึ่ง เริ่มมีสะสม sell ลงมาแล้วเต็มแท่งเลยนะครับ อีก หกร้อย จุดน่า น่าจะถึงอยู่เหมือนกัน ถ้าใครที่ยังไม่ ไม่มีออเดอร์เนี่ย คู่นี้ก็เป็นอีกคู่ที่น่าสนใจนะสำหรับวันนี้ โอเคครับ แล้วก็มีอีกคู่นึงนะครับ ยูฟัง ยูฟัง อ่า ยูฟังนี่ก็ลงมา test แนวรับนะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด เป็นที่เรียบร้อยละ แล้วก็จริงๆคู่นี้เนี่ยน่า น่าสนใจ พอสมควรเลยนะครับ น่าสนใจเหมือนกัน นี่เลยนะครับ น่าจะมีรอบ รอบเด้งได้สัก สี่ สี่ห้าร้อยจุดอะนะครับ ถ้าใครที่พอร์ตว่างนะ ยูฟังนะครับ หน้า buy เก็บ เก็บ buy เช้าเนี้ย น่าเก็บอยู่ เนี่ย target target จะสักประมาณ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง เนี่ย น่าจะถึงอยู่นะครับ พอดีเมื่อเช้าโค้ชเปิด เปิดไปเปิดมามาเจอยูฟัง กราฟสวย กราฟสวย แต่เดี๋ยว เดี๋ยวทำไว้ก่อนก็ได้ครับ ถ้าใครที่แบบยัง ยังแบบ อ่ะ ดูก่อนดีกว่าโค้ชยังเป็นเทรนลง วันนี้ก็รอครับ ถ้าหลุดลงมาอีกทีนึงนะครับ เจ็ดสิบแปดจุดหก แนวเนี้ย น่าเข้าไม้หนักนะครับ ศูนย์จุดแปดเก้า ถึง ศูนย์จุดแปดเก้าหกร้อย โซนนี้น่าเข้าไม้หนักนะสำหรับยูฟังนะครับ ประมาณนี้เลย จริงๆ โซนนี้ก็น่าสวยแล้วนะครับคุณผู้ชม เนี่ย ชิดกรอบเทรนเลยเห็นไหม เนี่ยครับ ชิดกรอบเทรนด้านล่างเลย อ่ะ เป็นอีกคู่หนึ่งนะครับ เป็นอีกคู่หนึ่งที่หมาย หมายตาไว้ก่อน เฟฟ favorite ไว้ก่อน กดชอบไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาดูใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูทองคำกันก่อนแล้วกัน เข้าทองคำกันเป็นแบบกิจวัตรเลยตอนนี้ โอเคครับ สวัสดีพี่โบด้วยนะครับ โอ้ เข้ามาตอนจบพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวดู ดูชมย้อนหลังได้นะครับผม โอเคครับ สำหรับเชิงเทคนิคเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับ อี ยู โค้ชมองว่าน่าจะย่อก่อนแล้วขึ้นต่อนะครับ จี ยู เหมือนกันครับ จี ยู จี ยู นี่น่าจะขึ้น ขึ้นไปได้อีกสักนิดนึงอ่ะ แล้วก็ <laughs> ค่อยย่อแรงๆนะครับ ส่วน เอ็กซ์ ยู เอ็กซ์ ยู เอ็กซ์ ยู เช่นเดียวกันกับ อี ยู ครับ มองว่าย่อก่อนแล้วอาจจะขึ้นไปได้ต่ออีกไฮนึงนะครับ ประมาณนี้ฮะ โอเค ก็ลองลองไปปรับใช้ตามกลยุทธ์ของแต่ละท่านได้เลยนะครับ โอเคค่ะ โอเคครับผม พี่โบ ขอบคุณสำหรับการแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ มาเดี๋ยวก่อนจะปิดไลฟ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเชิงข่าวกันนิดนึงนะครับผม วันนี้เป็นยังไงบ้าง โอ้โห วันนี้กล่องเหลืองจะจัดเลยนะฮะ เหลืองมากๆเลย โอเคครับ ส่วนข่าวสำคัญวันนี้มีของ ซี เอ ดี นะครับ ตอน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที แล้วก็ ยู เอส ดี ตอน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเช่นเดียวกันนะครับ คือช่วงเย็นเลย สองกล่อง สองกล่องแดงนะครับ ดูจากภาพรวมข่าววันนี้ละ ไม่ ไม่น่ามีอะไรมากนะครับ แต่ไม่น่ามีอะไรมากนี่แหละนะครับ เจ้ามือแบบชอบเลยนะ เป็นวันที่แบบเทรดเดอร์แบบไม่ค่อยแบบได้ระวังตัวไงนะครับ แบบกองเหลืองชิวๆอะไรอย่างงี้ เจ้ามือบอกจัดไปจัดไป พี่ชัยพัฒน์บอกว่า จี ยู ติด sell หนึ่งจุดสามเก้าสามหกศูนย์ ใช่ไหมครับ สามเก้าสามหกศูนย์ น่าจะได้อยู่ครับ น่าจะได้อยู่ ไม่ ไม่ไกลมากจากราคานี้ อีกนิดเดียวน่าจะถึงแล้วนะครับ น่าจะเป็นตลาดบ่ายอะ ถ้าทุบลงมาก็ ถ้ากำไรก็ปิดไปก่อนได้นะครับ โอเคครับผม สำหรับการไลฟ์สดวิเคราะห์กราฟเช้าก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ใครที่ยังติด sell อยู่นะครับ ก็ขอให้หลุดจาก sell ให้ได้ไวๆนะครับ ขอให้กราฟย่อมาแล้ว คน sell ได้มีกำไรเนาะ ส่วนใครที่ติด buy อยู่ก็ขอให้หลุด buy ไวๆนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์เนาะ วันสุดท้ายของสัปดาห์ด้วย ขอให้พอร์ตของท่านพอร์ตฟ้ากันทุกคนเลยนะครับ กำไรท่วมพอร์ตทุกท่านครับผม แล้วเดี๋ยวไงเจอกันใหม่ในไลฟ์ครั้งหน้าครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ